พี อี
พี อี เนี่ยเพิ่มให้มันเอ่อสิ่งงานมันแข็งมันติดเอ่อเวลาเขาจุดมันจะคงทนขึ้นนะครับตัวเทียนเขาจะได้นานขึ้นนะครับ
คือไม่ช้าลง
ปริมาณ
ครับ
ปริมาณกี่ขีด
ใช่
ห้าถึงสิบ
คะ
เปอร์เซ็นต์ของของเออ ชิ้นงานต่อหนึ่งหนึ่งกิโลกรัมนะครับ
ของปริมาตรที่เราใส่ไปใช่ไหม
ของเทียนหนึ่งกิโลกรัม
อืม ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ของเทียน
ครับ ใส่ห้ากับใส่ประมาณ
ไมโครแว็ก
มันเป็นห้อยตั้งแต่ตอนแรก
สักห้าห้ากรัม
ครับเดี๋ยวเร่งไฟแห้งๆเฮ็ดให้เบิ่งครับ
ห้าถึงสิบ ประมาณจะกรัมคือใครคิดเป็นกรัม
ทางเป็นกรรมเบิด
แม่นครับ
ประมาณ
ใส่
ห้านะครับ
พี อี
ห้ากรัม
เขาจะใส่พี อี เข้าไปเพื่อว่าเขาจะเพิ่มความคงทนเวลาเขาจุดมันจะอยู่ได้โดน
บ่ให้มันละลายเร็ว
อันนี้คือพีอีนะคะ
ประมาณห้าเปอร์เซ็นต์
พีอี
ที่จะใส่ พี อี เข้าไปต่อหนึ่งกิโลนะครับ
อ่าอันนี้ พี อี นะคะ
ครับ
P พี กับไอ เอส เอ ด้วยเหรอ
ครับ
จะกรัมก็นั่นห้า
ครับ
ห้ากรัมนะคะ
ก็ก็ก็นั่นแหละคือประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ อย่างละ ห้าเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหม
อ่า
คือรวมกันแล้วเป็น
แล้วก็ เอส เอ
อย่างละ ห้าเปอร์เซ็นต์ ไง
เอส เอ นะคะปริปริมาณเท่ากันกับพีอี
ปริมาณห้าเปอร์เซ็นต์
ปริมาณเท่ากันกับพีอี
เอส เอ นี่เพิ่ม
คือ เอส เอ
แม่นครับ
เอสเอนี้ ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็พี
พี อีก็ห้าเปอร์เซ็นต์โอเคปริมาณเท่ากันนะคะ
อีนี่ก็ห้าเปอร์เซ็นต์
พี อี ห้าเปอร์เซ็นต์ เอส เอ ห้าเปอร์เซ็นต์นะคะ โอเค
ครับ
ถึงแล้วบอก
อีกนิดนะ
ทุกทุกอย่างนี่ให้ตวงนะคะ
พอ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 
ให้ตวงทุกอย่างเลยค่ะ จะเป็นสูตรของเพิ่นนะคะ
บทบทกระตวงตามปริมาณนะ
พี อี ค่ะกับ เอส เอ อ้าวมาละเอามาใส่ความร้อน
ไปแล้วไป
ได้คือ
นะคะ
แล้วทีนี้
กันครับ
ไปแล้วค่ะ
จะผสม เอสเอกับพีอี
เขาใส่ให้มัน
นะครับ
อ่าจุดอยู่ได้โดน
เอสเอกับ พีอี
ครับผม
เพื่อให้ความคงทนของเทียนมีอายุนานขึ้น
เวลาจุดมันก็บ่มันบ่เบิดง่ายน่ะนะว่าง่ายๆ
นะ
ว่า
ครับ ครับ
ถ้าจุดเทียนมันละลายเร็ว
พี อี
บ่ให้มันละลายเบิดไวนะครับ
มันจะมี บ่บ่มีไทยครับมันเป็นภาษาอังกฤษ
มันสิมันสิอยู่ได้โดน
เป็นชื่อของเขาเลยซับของเขาเลย
เข้าใส่เพื่ออย่างคะพี
บ่ให้เทียนเอ่อแข็งขึ้น
อี กับ S
เพื่อ
อ่า
เอนี่
ว่าให้ความคงทน
พี อี นี่มันสิเฮ็ดเฮ็ดให้
แต่ตัวนี้เฮ็ดให้เงา
เวลาเราจุดเทียนนี่เทียนเราอยู่ได้โดนขึ้น
อ่า
เอ่อสาร
อืม
แต่ว่า เอส เอ นี่เฮ็ดให้มันมื่น
เอสเอกับพี อี
เวลาเราไปเทหรือไปรอไปพิมพ์จังซี่
ที่เอสเอนี่เฮ็ดให้
มันสิร่อน
มัน
เทียน
ออกอืมมันสิร่อนออก
จะหลุดออกง่าย
อ
ง่ายอืม
แม่นครับ
ื
นะครับ
ตัว
มค่ะ
ตัวนี้เฮ็ดให้เทียนแบบว่า
นั้นเฮ็ดให้มื่น
ครับ
อื
จุดในนานขึ้นอะไรจังซี่
ม
ตัวนี้เฮ็ดให้มัน
แม่นครับ
เข้าใจเนาะพี่น้องเนา
โดน
เอาง่ายๆจัง
ะ
ค่ะโอเคค่ะ
โอเคเนาะจ้า
แต่ว่าส่วนนี้ใน
โอเคค่ะ
เพิ่นเว้าดังอยู่ดอกค่ะคือสิ
เพิ่มในในในอินเทอร์เน็ตก็ได้นะครับ
ชัดเจนอยู่เนาะค่ะ
ไม่ง่ายแต่เราก็บอกคร่าวๆนี่
อันนี้เราใช้ไฟไฟแรงหรือไฟอ่อนขนาดไหนแล้วแต่เราปรับ
ตัวนี้ใส่ไฟอ่อนครับผม
ไฟอ่อนๆค่ะ
ไฟอ่อนอย่างเดียวนะคะไฟอ่อนๆค่อยๆคนคนไปใน
ไฟแรงไม่ได้มันจะไหม้ก่อนสุก
เพราะว่ามันละ
ก็
ทางเดียวกัน
เพราะว่าตอนนี้เทียนเฮามันละลายได้ที่แล้วนะครับเฮาใส่ตัวนี้ลงไปถ้าเฮาใส่
ยินบ่ไอ้สุนี่
ไฟแห้งมันจะสิไหม้
ไฟแรงไม่ได้มันจะไหม้ก่อนสุกมันจะกินไม่แซ่บ
แม่นครับมันสิแหล่
มันจะสุกก่อนไหม
อืม อืม
เพิ่นเว้าหยอกพะโล้ด้วยค่ะพี่น้อง <laughs> อย่าไปกินนะคะ
มีความรู้สึกว่าอันที่หลังนี่ละลายยาก
แม่นครับ
เพราะว่ามันให้ความคงทนไงมันถึงละลายช้า
ซิมเบิงเด้อว่ามันเข้ากันแล้วบ่ยายต้อย
อันไหนไม่เข้าใจก็ซ่อเอาซ่อเอานะครับ
ก็เอา ก็เอา
โซให้มันถูกต้องนะ อย่าโซไม่ถูกต้องนะ เดี๋ยวมันจะไม่มีแขวนะ
อ๋ออันนี้ละลายยากอันนี้
อืมละลายยาก
อ่าต้องค่อยๆคนด้วย ถ้าคนเร็วมัน
อย่าเอา